สามราศีดวงรุ่งเดือนพฤษภาคม ดวงโดดเด่น มีเมตตามหานิยม สู้แล้วรวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สามราศีดวงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตามีเกณฑ์สำเร็จ ลุล่วง ชีวิตรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ จากที่เคยมีชีวิตที่ติดขัด เหงาหงอย จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี และจะถึงเวลาดวงเปิด เจ้าชะตาจะเด่นชัดมากขึ้น ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ การงานรุ่งโรจน์ การเงินคึกคัก สู้แล้วรวย เรียกว่าเป็นไปตามดวงชะตาสำเร็จ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวเสาร์ เป็นมหามงคล ต้องโฉลกรุ่งเรือง เรื่องงานโดดเด่น ติดต่อประสานงานสำเร็จ เพราะว่าดาวประจำตัวกำลังจะโคจรเป็นมหาอุด จากที่เฉาเหงามานาน ดวงจะเปิด รุ่งโรจน์ รุ่งเรือง หวังได้ว่าเป็นเรื่องดี ดาวโคจรหนุนดวงชะตา คนที่กตัญญูจะมีกำลัง มีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุดหนุน ส่งเสริม ทำให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก มีชื่อเสียง มีเมตตามหานิยม ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร กล้าแข่งขยันจะสำเร็จ แต่จะกล้าแข่งขยันช่วงไหนถึงดี ก็ไม่เท่าช่วงนี้ เพราะช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรเป็นมหาอุด แปลว่าเจิดจรัส โดดเด่น มีแรง มีกำลัง เป็นมหามงคลชัย สี่สิบห้า วัน สู้แล้วรวย ขยันแล้วสำเร็จ ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประกายพฤกษ์ที่เป็นดวงแห่งความงาม ดวงแห่งดนตรีและศิลปะ ความไหลลื่น รวมไปกับดาวอังคาร ปักหลักเริ่มต้นทำสำเร็จ มีความหวังและกำลังใจ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนู งานรุ่ง เงินพุ่ง สุดปัง เพราะมีเทพพฤหัสบดีประจำปีเกิด ท่านที่เกิดราศีนี้ ส่วนใหญ่รักความสะอาด เจ้าระเบียบ มีวินัย เป็นคนที่ชอบเรียนรู้และศึกษา มีเกณฑ์รวย แต่คุณผ่านจุดนั้นแล้ว ที่เคยบอกว่าจะรวยมาก แต่เมื่อ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ดาวประจำตัวเดินหน้า โปรเจกต์โครงการ งานดวงเปิดอีก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารและดาวศุกร์ เป็นจุดเปิดดวง คุณจะขยันแล้วรวย สู้แล้วสำเร็จ เด่นชัด กิจกรรมการเงิน คึกคัก โดดเด่นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม มีโอกาสมีเงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสสำเร็จและมีมหามงคล หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ